ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Trend ช่องที่จะพาคุณไปพบกับข่าวสารยานยนต์ เทคโนโลยีและอาวุธยุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก และวันนี้เราจะพาไปดูสุดยอดขีปนาวุธจากรัสเซียที่สร้างความสนใจให้กับทั่วโลกในปี 2025 นั่นก็คือขีปนาวุธ Kh-101 รุ่นใหม่ล่าสุด Kh-101 เป็นขีปนาวุธร่อนที่ได้รับการพัฒนาโดยสหพันธรัฐรัสเซีย โดยมีการใช้งานกับเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกล Tu-95MS และ Tu-160 ซึ่งถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่มีพิสัยไกลและความแม่นยำสูงที่สุดรุ่นหนึ่งของรัสเซีย ในปี 2025 นี้ Kh-101 ได้รับการอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่หลายด้าน ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในขีปนาวุธที่อันตรายและน่าเกรงขามอย่างแท้จริง Kh-101 เป็นขีปนาวุธร่อนที่ใช้ระบบนำวิถีหลายรูปแบบ ทั้งระบบ GLONASS ระบบอินฟราเรด ระบบเรดาร์ และระบบจับเป้าหมายด้วยภาพทำให้มันสามารถเล็งเป้าได้แม่นยำในทุกสภาพแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันกลางคืน หรือแม้แต่ในสภาพอากาศที่เลวร้าย พิสัยการยิงของ Kh-101 อยู่ที่ประมาณ 5,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากเมื่อเทียบกับขีปนาวุธร่อนอื่นๆทั่วโลกจุดเด่นสำคัญคือมันสามารถบินหลบเรดาร์ได้อย่างดีเยี่ยม ด้วยการออกแบบลักษณะ stealth ที่ลดการตรวจจับจากศัตรูพร้อมทั้งยังมีความสามารถในการบินต่ำเพียงไม่กี่สิบเมตรเหนือพื้นดิน ทำให้เรดาร์ภาคพื้นดินตรวจจับได้ยาก ขีปนาวุธ Kh-101 ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ เช่นฐานทัพสนามบินโรงไฟฟ้าหรือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญโดยสามารถติดหัวรบธรรมดาหรือหัวรบนิวเคลียร์ได้ หัวรบธรรมดาของ Kh-101 มีน้ำหนักระเบิดประมาณ 400 กิโลกรัม ซึ่งสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงกับเป้าหมายขนาดใหญ่ ในด้านเทคโนโลยี Kh-101 ปี 2025 ได้รับการปรับปรุงระบบควบคุมการบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ใช้ซอฟต์แวร์ AI ในการวิเคราะห์เส้นทางการบินหลบหลีกการตรวจจับและการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถเปลี่ยนเป้าหมายกลางทางหรือยกเลิกภารกิจได้ตามคำสั่งจากผู้ควบคุม หนึ่งในคุณสมบัติพิเศษของ Kh-101 รุ่นปี 2025 คือระบบ Jam Resistant ที่ช่วยป้องกันการรบกวนสัญญาณจากศัตรู รวมถึงระบบ Anti-Jamming ขั้นสูงที่สามารถทำงานร่วมกับดาวเทียมและเครื่องบินแม่แบบอัตโนมัติ เพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จของภารกิจให้สูงยิ่งขึ้น ราคาของขีปนาวุธ Kh-101 ในปี 2025 อยู่ที่ประมาณ 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อ 1 ลูกหรือราวๆ 470 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับรูปแบบของหัวรบและจำนวนที่สั่งซื้อ ราคานี้อาจดูสูงแต่เมื่อเทียบกับศักยภาพ ความแม่นยำและพิสัยการยิงที่ยาวไกลถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมสร้างศักยภาพการป้องกันประเทศ ในด้านการใช้งานจริงขีปนาวุธ Kh-101 ได้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในสนามรบหลายครั้ง โดยเฉพาะในการปฏิบัติการทางทหารในซีเรียและยูเครน ที่รัสเซียใช้ในการโจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์อย่างมีประสิทธิภาพ และในปี 2025 นี้ก็มีรายงานว่ารัสเซียยังคงใช้ Kh-101 อย่างต่อเนื่องควบคู่กับขีปนาวุธรุ่นอื่น ๆ ในอนาคต Kh-101 อาจถูกพัฒนาเพิ่มเติมให้สามารถสื่อสารกับระบบอาวุธอื่น ๆ ภายในเครือข่ายการรบเดียวกัน Network Centric Warfare ซึ่งจะทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งขององค์การโจมตีแบบรวมศูนย์ เพิ่มขีดความสามารถในการทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูงสุด ทั้งหมดนี้คือความน่ากลัวและศักยภาพของขีปนาวุธ Kh-101 ปี 2025 ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือทางทหารที่สะท้อนถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของรัสเซีย หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Trend เพื่อไม่พลาดข่าวสารเทคโนโลยีทางทหารและยานยนต์จากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า